Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ
วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวจิราภรณ์ อมตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้อราชการ ติดตามผลการปฏิบัติงาน และรับทราบปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟสร้างมิตรสัมพันธ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการแก้ปัญหา และการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกัน รวมทั้งเป็นการสร้างมิตรสัมพันธ์ และการประสานงานที่ดีระหว่างหน่วยงาน ณ ร้านอาหารวันเดอร์วูด ถนนเทิดพระเกียรติ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชัยลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ เก้า ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่เลขที่ แปด เก้า ทับแปด หมู่ เจ็ด ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยการดำเนินการฝึกซ้อมสำเร็จ และเป็นไปตามข้อกำหนดตามกฎกระทรวง กำหนดมาตรฐานในการบริหาร จัดการ และการดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ จบการศึกษาภาคบังคับตามมติคณะรัฐมนตรี ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมศูนย์อำนวยการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานการประชุม ในการนี้ นายวิทยาเขียวรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวชลิดาจันมณี นิติกรชำนาญการ และนางณัตยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวกาญจนาพูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟังการสัมมนา เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง และหลักปฏิบัติราชการที่ดี จากคำวินิจฉัยของศาลปกครองประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบถึงสิบเอ็ด หัวข้อ ความรับผิดของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เส้นบางๆระหว่างหน้าที่กับความผิด ก่อนลงนามสัญญา และหลังลงนามสัญญา ผ่านระบบออนไลน์สตรีมมิ่ง บนศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาประชาคมโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าวตามกฎหมายประมง โดยมีแรงงานเข้ารับบริการทั้งสิ้น หก คน โดยเป็นสัญชาติเมียนมาทั้งหมด ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวนสองราย เป็นเงิน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก บาท เป็นเงินประกันการทำงานทั้งหมด และลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนสามราย เป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน